ค่ะ แล้วแนนก็จะพามาชมนะคะในด้านในนะคะของเจ้ารุ่น Sport นะคะ ซึ่งอัปเกรดมาจากรุ่น XLT นะคะ เป็นตัว Sport นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ เดี๋ยวตามแนนไปดูกันเลยนะคะ ว่าด้านในนะคะมีอะไรบ้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะ รุ่น Sport นะคะ จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ ซึ่งกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ จะเป็นกุญแจแบบ Immobilizer นะคะ พร้อมระบบป้องกันการโจรกรรมนะคะ แล้วก็จะเป็นรุ่นที่เป็นระบบ Push Start นะคะ แล้วก็ Smart Entry ด้วยนะคะ เวลาที่เราจะเข้ารถนะคะ เราไม่ต้องใช้กุญแจเลยนะคะ เราแค่สอดมือเข้าไปนะคะปุ๊บเขาก็จะปลดล็อกนะคะ แต่ถ้าเวลาที่เราล็อกนะคะ เราก็แค่กดด้านนี้นะคะปุ๊บเขาก็จะล็อกแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะล็อกเรียบร้อยแล้ว เวลาที่เราจะเช็คว่ารถล็อกหรือไม่ล็อกนะคะ เราเช็คที่ประตูด้านหลังได้เลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อกี้เราล็อกแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ประตูด้านหลังก็จะล็อกไปด้วยนะคะ เวลาที่เราเช็คเราต้องเช็คที่ประตูด้านหลังนะคะ แล้วเวลาปลดล็อกนะคะ แค่มีกุญแจนะคะ เราเสียบมือเข้าไปแบบนี้ได้เลยค่ะปุ๊บ อ่ะ นี่นะคะ อันนี้คือปลดล็อกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เปิดและเปิด เปิดได้แล้วนะคะ อันนี้คือจะเป็นระบบ Push Start Smart Entry นะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะดึงกุญแจออกนะคะ เราสามารถดึงได้แบบนี้ได้เลยค่ะ อ่ะ เวลาที่จะดึงกุญแจออกนะคะ ปึ๊บ อ่า จะมีตัวที่กดอยู่ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็กดนะคะ แล้วก็ดึงกุญแจออก เอาไว้ไขนะคะ เวลาฉุกเฉินที่เราเปิดรถไม่ได้นะคะ อ่ะ แล้วเราก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยค่ะ อ่ะ ด้านในนะคะก็จะประกอบด้วยเบาะหนังนะคะ ตัว Sport นะคะ ก็จะมีเบาะหนังมาให้แล้วนะคะ ซึ่งเป็นเบาะหนังจากศูนย์เลยนะคะ เบาะหนังจากโรงงานเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ เดินด้ายเป็นตะเข็บคู่นะคะ สีเทานะคะ อันนี้คือสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่ปุ่ม Push Start นะคะ จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ อยู่ทางด้านขวามือนะคะ ของคนขับนะคะ ตัวนี้จะเรียกว่าเป็นปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็เวลาที่เราเปิดไฟนะคะ อยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ จะเป็นไฟ หรี่นะคะ ไฟปกตินะคะ เป็นไฟออโต้นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ อยู่ทางด้านนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ในเรื่องของระบบไฟนะคะ ส่วนทางด้านนี้กระจกนะคะ จะเป็นกระจกปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้านะคะ ส่วนประตูนะคะ ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ พร้อมระบบที่ป้องกันการหนีบด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเรากดครั้งเดียวนะคะแล้วประตูนะคะ กระจกเนี่ยก็จะเลื่อนลงออโต้ได้เลยนะคะ อันนี้คือดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนด้านในนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะคะ พร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับได้นะคะ ทั้งหมด สี่ ทิศทางเลยนะคะ สามารถปรับขึ้นปรับลงนะคะ แล้วก็ดันเข้านะคะ แล้วก็ดึงออกนะคะ สามารถปรับได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะแปรผันตามน้ำหนักการขับขี่นะคะ อันนี้คือจะดีมากๆเลยนะคะ อ่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีหน้าจอนะคะ ซึ่งจะเป็นอ่าตัวนี้นะคะ หน้าจอดิจิตอลนะคะ แบบ แปด นิ้วอย่างนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ เราจะเห็นเป็นหน้าจอแบบนี้เลยนะคะ ในเรื่องของอ่าก็จะเขาก็จะบอกนะคะในเรื่องของการขับขี่นะคะ ทุกอย่างเลยนะคะนี่คือหน้าจอดิจิตอล แปด นิ้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะอ่ะส่วนด้านในนะคะ ก็จะมีนะคะเรื่องของ ช่องต่อไฟนะคะ สิบสอง โวลต์นะคะ ถึง สอง จุดด้วยกันนะคะ จะมีจุดด้านหลังนะคะ ซึ่งจะเป็นจุดที่ นั่งของผู้โดยสารนะคะ สามารถใช้ไฟเนี่ยต่อเอ่อเชื่อมต่อได้นะคะ ซึ่งจะชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็ไฟด้านเอ่อ แอร์ด้านหลังนะคะ ก็แยกเป็นซ้ายขวาให้ด้วยนะคะสำหรับผู้โดยสารที่นั่งทางด้านหลังนะคะอ่าแล้วก็เราก็ยังมีหน้าจอ Ford Pass นะคะ แล้วก็หน้าจอ Ford Pass เนี่ยเราจะสามารถ อ่าตัวนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อ Android Auto นะคะ แล้วก็ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ แล้วส่วนหน้าจอ Ford Pass นะคะ จะมีความพิเศษเยอะมากๆเลยนะคะ สามารถ มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินด้วยนะคะ ถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ กับโทรศัพท์ของเรานะคะ ถ้าเราเกิดเหตุปะทะด้านหน้านะคะ ถึงขณะที่ถุงลมนิรภัยทำงานนะคะ หรือว่าปะทะด้านหลังนะคะ ถึงขณะที่ระบบการตัดจ่ายน้ำมันทำงานเนี่ย จอตัวนี้นะคะ ก็จะโทรไปที่ศูนย์นเรนทรหนึ่งหกหกเก้า ให้เราโดยทันท่วงทีเลยนะคะ แล้วเห็นไหมคะว่าจอนะคะจะใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วแอร์นะคะก็จะแยกนะคะ อิสระซ้ายขวานะคะสำหรับคนขับนะคะ แล้วก็คนนั่งด้วยนะคะ อันนี้ก็คือแอร์ก็จะแยกด้วยนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็น Wireless Charge นะคะ สามารถเอาโทรศัพท์นะคะ มาวางชาร์จตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้สายเลยค่ะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็มี Type C ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะทางด้านนี้ อ่า นี่นะคะที่บอกนะคะ ระบบนะคะ ตัวนี้เราสามารถปรับโหมดนะคะ เห็นไหมคะ ตรงหน้าจอนะคะ สามารถปรับโหมดได้นะคะ อ่า ปึ๊บ เดี๋ยวนัทเปิดให้ดูนะคะ อ่า นี่ค่ะ เราปรับโหมดการขับขี่ได้นะคะ เป็นแบบถนนลื่นนะคะ ปกตินะคะ อ่า เมื่อกี้ที่เราปรับนะคะ อ่า เขาก็จะมี อ่า ถนนลื่นนะคะ ปกตินะคะ ประหยัดนะคะ แล้วก็ลากพ่วงนะคะ เห็นไหมคะ มีทั้งหมด สี่ โหมดด้วยกันนะคะ สามารถปรับได้นะคะ ปกตินะคะ ประหยัดนะคะ ลากพ่วง ถนนลื่นนะคะ อันนี้คือเราสามารถปรับโหมดได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวกระจกนะคะ มองหลังนะคะ เป็นแบบตัดแสงสะท้อนด้วยนะคะ พร้อมกับมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ ที่สามารถเอา เอ่อ เราสามารถเสียบกล้องได้นะคะ สำหรับกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่าก็จะมาจะมีตัวช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ เห็นไหมคะอ่าตรงนี้นะคะเราก็สามารถเสียบกับกล้องบันทึกหน้ารถได้นะคะ แล้วก็กระจกมองหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบตัดแสงสะท้อนด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะแนนก็ใส่กล้องนะคะ บันทึกหน้ารถนะคะ บันทึกหลังรถนะคะ แล้วก็กล้องถอยหลังนะคะ ให้เลยนะคะ ในเป็นเป็นแบบ ทรี ดี เลยนะคะ แต่ว่าแนนยังติดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเพิ่งติดฟิล์มมานะคะอ่าอันนี้คือระบบภายในนะคะของเจ้าตัว Sport นะคะ รุ่น Sport นะคะ สี่ ประตู Sport ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็ อย่างที่บอกนะคะก็จะมีครบเลยนะคะ กระจกมองหลังปรับแสงสะท้อนนะคะ แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะคะ มีแท่นชาร์จ มีเบาะหนังนะคะ แล้วก็เบาะคนขับนะคะ สามารถปรับได้ หก ทิศทางนะคะ ส่วนคนผู้โดยสารนะคะ ด้านหน้าก็จะปรับได้ สี่ ทิศทางนะคะ ออปชันนะคะมาเต็มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็ด้านในนะคะก็จะประกอบด้วยสิ่งที่แนนพูดมาทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นการอัปเกรดนะคะจากรุ่น XLT นะคะ เดี๋ยวแนนจะพาไปดูนะคะ รอบๆคันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะแนนยังไม่ได้พูดถึงชุดตกแต่งเลยนะคะ เดี๋ยวแนนจะพาไปดูนะคะว่าชุดตกแต่งของคันนี้นะคะ ที่แนนแต่งให้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามแนนไปดูรอบๆคันอีกสักรอบหนึ่งเลยค่ะ